สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึงเรื่องการบูชาการถวาย ของไหว้นะคะ ให้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือว่าวัดต่างๆที่ เพื่อนๆไปบูชามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนมาถามนะคะมาสอบถามปูเป้ว่า ทำบูชา อะไรไอ้ไข่ดี บางทีบูชาน้ำแดงไปไอ้ไข่ก็เงียบ บูชา ชุดทหารไปไอ้ไข่ก็เงียบ นะคะ คลิปนี้ปูเป้ก็เลย มาอัดคลิปเพื่อบอกเพื่อนๆนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าเพื่อนๆนั้นนะคะ ได้บอกเล่ามาจากที่ใดนะคะ แต่สำหรับปูเป้แล้วปูเป้ใช้วิธีการทดสอบและ ทดลองมากับตัวเองและคนรอบข้างนะคะ ว่าไอ้ไข่ของแต่ละคนนั้นนะคะ ชอบอะไรนะคะ เป็นพิเศษ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้หน่อยนะคะ ช่วงนี้ปูเป้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งเรื่องงานขาดหายจากการอัดคลิป และบางทีที่ปูเป้บอกไปมันก็ไม่ถูกจริตกับ คนหลายๆคนเหมือนกันนะ เพราะว่าคลิปปูเป้นั้นจะออกแนวแบบ ไสยศาสตร์นิดนึงนะ มันก็แล้วแต่บางคนนำไปปรับใช้นะ ก็ไม่ได้หมายไม่ได้บอกให้เชื่อปูเป้นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าเออของปูเป้นะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาค่ะสำหรับ ไอ้ไข่ที่ปูเป้ได้บูชามาเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับ ที่ปูเป้พักอยู่ แล้วก็เป็นวัดที่ปูเป้นั้นคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าปูเป้ก็เกิดที่นี่โตที่นี่เหมือนกันนะคะ ก็คือวัดศรีวารีน้อย แต่ก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นนะคะ ได้ รู้จักหรือเปล่า ไอ้ไข่เด็กไอ้ไข่เด็กวัดศรีวารีน้อยเนี่ยนะคะ ถูกปลุกเสกนมาโดยวัดศรีวารีน้อย ซึ่งมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะ ถ้าหากว่าอยู่เส้นวัดศรีวารีน้อยเนาะ ไอ้ไข่เนี่ย เดี๋ยวปูเป้จะบอกก่อนว่าปูเป้ได้มายังไง ตอนแรกอ่ะ เขาสร้างไอ้ไข่เพื่อเป็นการก่อตั้งสถานพยาบาลแถวๆนั้นนะคะ เพื่อให้คนในชุมชนนั้นได้มีโรงพยาบาลนะคะ เพื่อรักษาตัวเองได้ในราคาไม่แพงนั่นเองนะคะ ก็จะมีรูปเหรียญแล้วก็รูปองค์ลอย ปูเป้ได้บูชามาเป็นรูปเหรียญหนึ่งนะคะ ก็คือสองร้อยบาท ราคาไม่แรงนะคะ จับต้องได้และก็ผ่านพิธีเบิกเนตรโดย เบิกเนตรโดยพิธีใหญ่มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็เป็นองค์ลอยนะคะ อันนี้ก็คือจะสร้างสถานพยาบาลเผื่อว่าหลายคนอยากได้องค์ลอยนะคะ ก็เลยมีให้เลือกหลากหลาย มีเนื้อทองเนื้ออัลปาก้าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ปูเป้ได้มาเนี่ยเป็น เป็นหลายๆเนื้อมาก เพราะว่าได้มาในเป็นเจ้าภาพกองกฐินของวัดนะคะ ซึ่งซองหนึ่งก็สองร้อยใช่ไหม ก็ได้มาเยอะเลยเพราะว่าทำกฐินไว้หลายพันอยู่ค่ะ ตอนนั้นน่ะแม่ให้มานะคะ ก็เลยบอกว่าอ่ะ ทางทางคมกทายกก็ฝากมาทางแม่ใช่ไหม ก็แม่ก็ให้มาบรรลุเนื้อ มีเนื้อทองนะคะสององค์ ปูเป้ก็ให้แม่ไปแล้วก็จะได้เป็นเนื้อ ธรรมดานะคะสามเนื้อก็มีเนื้อเงิน เนื้อโลหะนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อลุ้งนะคะสามองค์ปูเป้ก็นำมาบูชา นะเนื่องจากว่าปูเป้นั้นนะขายพิซซ่าด้วยก็เลยแบ่งให้ให้ลุงลองไปบูชาสักหนึ่งองค์ มันก็จะมีเรื่องแปลกๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเออเนี่ยลุงอ่ะก็เขาก็ไม่เชื่อหรอกเรื่องไอ้ไข่นะส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้วนะซึ่งว่าปูเป้นั้นก็ได้บอกเขาเนอะ ก่อนที่จะไปเรื่องลุงนะเดี๋ยวอาจะมาบอกเรื่องปูเป้ก่อนนะบางคนเนี้ยก็ ถวายน้ำแดงอยู่เป็นนิจอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่บางคนนั้นนะคะเขาก็ถวายอย่างอื่นแทนอย่างจะเป้จะบอกนะไอ้ไข่เด็กวัดศรีวารีน้อยเนี่ยแถวแถวเนี้ยเขาไปบูชามาแล้วเขาก็ถูกหวยแล้วเขาก็นำของต่างๆนั้นอะไปไหว้ ไป ขอบคุณไอ้ไข่ที่ให้โชคลาภนะ อาจจะเป็น พิซซ่านะคะ น้ำแดงเป๊ปซี่โค้กอะไรแบบนี้นะคะแต่ไอ้ไข่ของปูเป้นั้นนะคะชอบ โออิชิ นะคะ เหตุที่ว่าสังเกตก็คือง่ายๆเลยก็คือว่าทำไมถึงได้คิดว่าไอ้ไข่นั้นชอบโออิชิรู้ไหมเพราะว่าปูเป้ถวายโค้กถวายน้ำแดงถวายขนมอะไรก็เงียบบางคนบอกว่าต้องขอก่อน แล้วถ้าได้ก็ถึงจะเอาของไปให้ปูเป้ว่าไม่ใช่ ปูเป้ว่าถ้าอยากจะให้ไอ้ไข่น่ะ ช่วยอ่ะเราก็ต้องให้ไอ้ไข่ก่อน ไอ้ไข่ถึงจะให้เรา อันนี้ก็ไม่รู้นะมันอยู่ที่ความศรัทธาของเราอะถ้าหากว่าเราศรัทธาใช่ไหม ไอ้ไข่ก็ต้องให้นะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะถ้าเราไม่ศรัทธานะบารมีย่อมไม่เกิดอันเนี้ยต้องใช่ และก็เชื่อเกินว่าไอ้ไข่ก็มองเราอยู่ว่าเราศรัทธาเขาจริงหรือเปล่า ที่ว่า บูชาด้วยเป๊ปซี่กับโค้กอ่ะ ไอ้ไข่ไม่ชอบ เพราะว่าเวลาที่ว่าเป้อ่ะบูชาไปอ่ะ ก็เงียบ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ เหมือนมีอะไรมาโดนจิตโดนใจว่าเอออยากกินโออิชินะ ต้องโออิชิเท่านั้นนะ อิชิตันเขาก็ไม่กินนะคะ ไม่ใช่ว่าคล้ายๆกันหรือว่าเห็นเป็นเอ่อชารสน้ำผึ้งผสมมะนาวแล้วจะได้เหมือนกัน ไม่ได้นะ รสชาติมันจะแปลกๆ รสชาติจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนลองซื้อมาชิมดูเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆนะ นั่นแหละเพื่อนๆก็ชอบ อะไรที่มันเป็นปัจจุบันน่ะ เออ อย่างเช่นขนมเปี๊ยะ สมัยก่อนมันไม่มี ขนมไดฟุกุ ขนมเอแคร์ อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็อยากกินของใหม่ๆบ้าง อย่างพิซซ่า อันเนี้ย ก็จะมียายแม่บ้านค่ะ อ่า ยายแม่บ้านอ่ะ เขาถูกหวยเรื่อยเลย เพราะว่าเขาอะถวายพิซซ่า ไอ้ไข่ชอบกินพิซซ่านะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนที่ทำงานเหมือนกัน ก็บูชามาจากวัด แต่เขาไม่ได้บูชามาจากวัดศรีวารีน้อย ซึ่งวัดน่าจะเป็นวัดโปรยฝนนะ ของเพื่อนๆ ของเพื่อนที่ทำงานอ่ะ อันเนี้ยเขาชอบกินเป๊ปซี่นะคะ จะเป็นโค้กเอสหรืออะไรที่คล้ายๆเป๊ปซี่เขาก็ไม่กินทั้งนั้น ต้องเป็นเป๊ปซี่เท่านั้นนะคะ กลับมาที่ว่าเรื่องของลุงที่ขาย เอ่อ ของเขาเรียกหุ้นส่วนเองแหละที่ขายพิซซ่านะ ก็ค่อนข้างจะเงียบนะ ก็เลยบอกว่าเอาเป้ก็เลยแบ่งไอ้ไข่อะไปให้บูชานะคะ ก็บอกว่าให้เขาว่าอัญเชิญไอ้ไข่เข้าบ้านนะ แล้วก็พูดคุยกับไอ้ไข่ทุกวัน ขออ่าถวายน้ำนะ แล้วก็ลองถวายโออิชิดูว่าเขาชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยน ก็ปรากฏว่าชอบ เพราะว่าออกมาจากวัดเดียวกันนะคะ แล้วก็มาชุดเดียวกันนั่นแหละ ปรากฏว่าขายดิบขายดี แต่ก็เคยบอกกำชับเข้าไปแล้วว่าวันรู้สึกว่าจะมีอยู่สามวันที่ไอ้ไข่จะไม่อยู่ ก็คือขอพรอะไรก็จะเงียบ ก็จะมีวันอังคาร วันเสาร์ แล้วก็วันพระนะคะ ไอ้ไข่ไม่อยู่ ก็เขาพูดกันสนุกสนุกว่าไอ้ไข่ไปหาแฟนหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ ไอ้ไข่จะมีวันที่ต้องไปสนทนาธรรม หรือว่าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอะไรแบบนี้นะคะ ที่เขามีธุระที่เขาจะไม่อยู่ แล้วเขาก็จะส่งพวกลูกสมุนของเขาอะมาดูแลเราแทนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะในการปรับใช้ที่ปูเป้ขอก็คือวันนั้นน่ะซื้อของมาผิดนะ เป้ก็อยากได้เงินคืนนะ ก็เลยเป็นโต๊ะไม้ก็เลยเอาไปวาง ไปวางไว้ให้ไอ้ไข่แทนนะคะ ก็เป็น เป็นไม้ที่ราคาไม่สมราคาหรอก เว้ยซื้อโต๊ะพับมา แต่ว่าโต๊ะพับนั้นน่ะ กลับได้เป็นโต๊ะแบบโต๊ะมานั่งมานั่งประกอบอะราคาแค่ร้อยเก้าสิบเก้าเอง แต่ราคาที่ปูเป้ซื้อประมาณห้าร้อยกว่าบาทเป็นโต๊ะพับใหญ่ๆร้อยยี่สิบเซนนะคะแล้วได้มาก็เป็น แค่สามสิบเซนเองมั้งราคาก็คือ คือปวดใจมากเลยอ่ะก็เลยเอาไปวางให้ไข่นะแล้วก็บอกไอ้ไข่ว่า ขอให้ได้เงินคืนนะคะก็คือถูกหวยฮานอยสามตัวตรงและปรากฏว่าตอนแรกก็ไม่คิดอะไรหรอกนะคะก็ไม่คิดว่าจะได้อ่ะ แล้วก็มาดูว่าเออถูกหวยหรือเปล่าปรากฏว่า ถูกแต่ปูเป้ซื้อบาทเดียวบาทเดียวก็ได้แค่แปดร้อยห้าสิบก็คือว่าอยากได้เงินคืนก็คือขอบาทเดียวนะคะ บาทเดียวไม่ขอเยอะนะก็คือได้มาบาทนึงก็แปดร้อยห้าสิบก็ ว้าวมากเชื่อนะคะว่าไอ้ไข่นั้นน่ะก็มีนะแต่ก็เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้แบบว่ามั่วซั่วมั่วตัวนะคะก็คือเขาก็จะมองเหมือนกันนะว่าเออสมควรจะได้ไหมในสิ่งที่เราปรารถนานะคะไม่ใช่ว่าขอให้โออิชิขวดหนึ่งขอล้านหนึ่งมันก็ไม่ใช่ป่ะนะก็อยากให้เพื่อนๆนั้น ก่อนที่จะขอพรเออก็จะบอกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆก็คือสวดมนต์ที่สามารถแผ่เมตตาได้นะคะให้กับไอ้ไข่อย่างเช่นสวดบท เป็นบทที่สวดแล้วแบบ เป็นคำสอนนะคะอย่างเช่นบทสวดพระมหาจักรพรรดิ พาหุง อืมอะไรที่มันไม่ใช่บทที่เป็นบูชาพระรัตนตรัยอะอะไรที่ไม่ใช่บทที่สรรเสริญหรือบทบทบูชานะคะ บท ที่สรรเสริญกับบูชามันไม่สามารถที่จะกรวดน้ำได้นั่นเองนะคะเมื่อเรา สวดแล้วอะ เราก็ ยกผลบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชานะแล้วค่อยขอพรนะคะเขาจะได้มีพลังก่อนแล้วถึงจะ ให้พรเรานั่นเองนะเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะคะไม่จำเป็นต้องเชื่อปูเป้ก็ได้นะลองเฝ้าสังเกตดูนะคะแล้วเพื่อนๆจะพบกับสิ่งมหัศจรรย์นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ